สนับสนุนโดยบุรีรัมย์ยูไนเต็ด แกรนด์สปอร์ตสนุกกับเกมอย่างมีสปิริตมีแกรนด์สปอร์ต บริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นจำกัด
Revs your heart, Yamaha.
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่ล้วงลึกบอลไทยนะครับชวนคุณผู้ชมมาล้วงบอลไทยกันแบบลึกๆแบบนี้เป็นประจำทุกวันพุธแบบนี้ครับทาง True Sport 2 นะครับวันนี้เหมือนเดิมครับอยู่กับน้องแนนณัฐรดากรสุวรรณผมฤทธิกรการะเวกนะครับน้องแนนสวัสดีครับ
สวัสดีพี่โอ๊ตค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ
ก็มาพบกันในบรรยากาศที่แน่นอนเรื่องของฟุตบอลโลกก็กำลังเป็นกระแสอยู่แต่ว่าฟุตบอลไทยก็ถือว่าไม่ได้หลีกทางให้นะก็ยังมีการแข่งขันที่เข้มข้นอยู่เหมือนเดิม
ค่ะ เรียกว่ายังขับเคี่ยวกันอย่างสนุกสนานนะคะ
ยิงประตูสูสีกับฟุตบอลโลกเลยนะครับ
ใช่ค่ะแล้ว
แล้วก็ทุก สัปดาห์ก็เรียกว่ามีประเด็นต่างๆเกิดขึ้นตลอด
ค่ะ
เราก็เคยเชิญบุคคลในข่าว
ค่ะ
มาคุยกัน
ค่ะ
นะครับแต่รู้สึกว่าคนที่จะเป็นเจ้าของสถิติตอนนี้
ค่ะ
เพราะว่ากลับมาเยือนรายการเราตั้งแต่เปิดฤดูกาลวันนี้เป็นรอบที่3แต่ว่ามาที่ไรนี่เรียกว่าข่าวนี้เต็มสคริปต์ไปหมดเลย
ซึ่ง คือครั้งนี้เป็นครั้งที่ 3 แล้วต้องบอกว่าในสัปดาห์ที่ผ่านมาทีมนี้ก็ผูกพันกับเลข
ครับ
3 ค่ะพี่โอ๊ตค่ะ
โอ้โหใช่
เพราะว่าสามารถเก็บ 3 แต้มได้ รักษา 3 แต้มเอาไว้ได้
ครับ
ยิงไป 3 ประตู พร้อมกับมีคะแนนห่างจากฝูงอยู่ 3 แต้มรวมถึงณเวลานี้ขึ้นมาเป็นอันดับที่
ครับ
3 เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะ จึงต้องขออนุญาตเรียนเชิญอีกหนึ่งครั้งนะคะ วันนี้เราจะพูดคุยกับคุณทัดเทพพิทักษ์พูลสินค่ะ จากสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนั่งกับเราในรายการตรงนี้แล้วละค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับคุณแจมครับ ต้องถามว่าจะมีเลข3อะไรต่อ
ก็ อยากเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกครั้งที่ 3ไหมครับ
<laughs> หรือว่าแชมป์ลีกครับอ๋อแชมป์พรีเมียร์ลีกสมัยที่3ใช่ไหม
<laughs> ครับก็
แต่ว่าก่อนอื่นนิดนึงคือเรื่องฟุตบอลโลกเป็นกระแสคุณจ้ำดูไว้บ้างไหมครับ
ดูครับยังก็
เป็นไงฮะรู้สึกว่า
มันก็สะท้อนให้เห็นหลายอย่างนะว่าก็เรื่องแท็กติกเรื่อง
ดูแล้วสะท้อนอะไรบ้าง
ค่ะ
ฟุตบอลมันก็แน่นอนครับ
ครับ
เกมระดับโลกเรื่องกรรมการแต่ผมคิดว่า
โกไลน์
ทุกคนพูดได้เห็นผมคิดว่า goal line ก็ยังไม่มีประเด็นให้ยังไม่ได้ใช้กันอย่าง
ค่ะ ค่ะ
มาก
ได้ใช้ประสิทธิภาพมันมากเพราะทุกลูกมันค่อนข้างเคลียร์นะครับ
ค่ะ
ครับ
ก็ดีเราก็ได้เห็นหลายๆอย่างเห็นความผิดพลาดของกรรมการระดับโลกนะครับผม ก็ทำให้หลายๆคนซึ้งในสัจธรรมได้บ้างเลย
ครับ
ค่ะ
ผมคิดว่าแต่ก็ดีครับผมคิดว่าเป็นเรื่องที่ดี
ในความที่มันเตะ5 ทุ่มตี 2ตี 5 8 โมงมันกระทบกับนักฟุตบอลไหมถ้าถาม
ก็มีแน่นอนครับผมคิดว่ามันพูดยากเพราะว่าความเป็นนักฟุตบอลนะ
นักฟุตบอลก็ต้องอยากดูแน่เป็นธรรมดา
ค่ะ
ใช่ครับ
ไม่เกี่ยวกับเรื่องอื่นใดๆผมคิดว่าก็ต้องอยากดูเกมระดับโลก
ค่ะ
4 ปีมีครั้งนะครับแต่ว่า
ใช่ค่ะ
ครับ
ยังไงก็ทุกอย่างก็เหมือนคนทำงานออฟฟิศนะครับ
ค่ะ
ก็คงอยากดูแต่ว่าคงไม่อยากไปทำงานแล้วมันมีเรื่องของการทำงานคิดว่าเป็นนักฟุตบอลอาชีพรับเงินเดือนสมัยนี้ไม่ใช่ 6,000 แล้วก็คงต้อง
ค่ะ
<laughs> แยกแยะออกว่าอะไรเพราะว่า ถามว่าดูฟุตบอลโลกกับชนะต่อกันเนี่ยบางทีโบนัสอาจจะเยอะกว่าดูฟุตบอลโลกนะครับก็ยังไงก็ต้องทำเพื่อเรื่องอาชีพเป็นเรื่องหลักก่อนคิดว่าเรื่องนี้คงทราบกันอยู่แล้ว
อาจารย์ต้องมีเรื่องของวินัยอยู่ด้วย
ค่ะ
ครับ
อาจจะได้ดูน้อยกว่าพวกเราไปบ้าง
ค่ะ
ครับผม
นะครับนั่นคือฟุตบอลโลกแต่ว่าเรื่องของ
ฟุตบอลไทย
ประเด็นที่ต้องเชิญคุณจ้ำมาคือไทยพรีเมียร์ลีกโอ้โหตอนคุยกันครั้งหลังเนี่ยอันดับรู้สึกจะยังอยู่ประมาณกลางๆนะ
กลางตาราง
ลืมไปแล้วครับ <laughs> ก็ใช่ครับประมาณ
คือ เลข 2ตัวด้วยซ้ำ
เลข 2
ประมาณ
ไป
ตัวใช่ครับ
นั้นเลข 2ตัว
ค่ะ
ใช่ครับ
ตอนนั้นยังถามว่ามีโอกาสมากน้อยแค่ไหนที่จะกลับขึ้นมาอยู่อันดับหัวตาราง
ครับ
แต่ว่าวันนี้ทำได้แล้วอะไรคือมันเป็นสิ่งที่ชักพาหรือว่านำพามาให้ณวันนี้บุรีรัมย์ยูไนเต็ดสามารถกลับเข้าสู่ฟอร์มเดิมตามปกติได้แล้วค่ะ
อืม
คือผมคิดว่าบุรีรัมย์ก็เป็นทีมเดิมครับ
ค่ะ
ครับ
ก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรคือแน่นอนมันมีช่วงที่ฟุตบอลนะครับมันมีวันที่ดีวันที่เลวร้ายมันมีช่วงจังหวะที่มันไม่เข้า
ค่ะ
อืมอืม
ผมยกตัวอย่างว่าอย่างเกมแพ้ BG อย่างเงี้ยมัน
ค่ะ
เรามีโอกาสที่จะขึ้นนำไม่ได้พอมันโดนลูกแรกมันเป็นจังหวะฟุตบอลครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ทำให้สูญเสียโมเมนตัมไปบ้างนะครับ
ค่ะ
อืม
แต่พอมันเริ่มกลับมาชนะความมั่นใจมันก็เริ่มกลับมาทุกอย่างมันก็เริ่มกลับมานักเตะก็ไม่ได้ต่างไปจากปีที่แล้วมากผมคิดว่า
ครับ
รูปแบบการเล่นทุกคนก็อาจจะพบว่ามันก็ไม่ได้ต่างอะไรกันมากกับปีที่แล้วแต่เพียงแต่ว่าด้วยความมั่นใจแล้วก็มันทำให้นำมาซึ่งความต่อเนื่อง
ค่ะ
อืม
แล้วพอทุกอย่างมันเข้าทางมันก็เดินต่อไปในทางไปเรื่อยๆ
จริงๆตอนที่ผลงานออกสตาร์ทไม่ค่อยดีเราก็อาจจะมองว่าประเด็นว่ามีเกมแชมเปี้ยนส์ลีกมาคอยคั่นจะว่าไปช่วงนี้ก็มีฟุตบอลถ้วย
มันต่างกันเยอะนะผมคิดว่า
มาแทรกเช่นเดียวกัน
ฟุตบอลถ้วยกับแชมเปี้ยนส์ลีกมันต่างกันแบบ
อืม
ในแง่มุมไหนบ้าง
คือในเรื่องการเดินทางเรื่องหนึ่งแน่นอน
อืมแน่นอน
ค่ะ
อยู่แล้วผมบอกได้เลยว่าแบบเรื่องการเดินทางมัน
เจ็ตแลก ต่าง
ไม่ต้องนักฟุตบอลนะผู้จัดการทีมครับ
โหด ค่ะ
ไปถึงลงจากเครื่องนี่ไม่อยากทำอะไรส่งผมเข้าห้องนอนหรือผมแบบมันนอนพอมันเป็น overnight flight ปุ๊บเงี้ยครับ
ค่ะ
ๆอืม
มันก็ไม่ได้นอนหนึ่งคืน
ค่ะ
ครับ
บางทีแข่งเสร็จแล้วบินเลยเงี้ยครับ
อืม
อืม
คนนั่งดู2ชั่วโมงยังเหนื่อยเลยไม่ทันเก็บข้าวเก็บของต้องไปบินมันไปถึงมัน
ค่ะ
ด้วยเกมที่หนักด้วยนะ
ค่ะ
ครับ
ถามจากนักฟุตบอลหลายๆปากเนี่ยเล่นแชมเปี้ยนส์ลีก90นาทีเนี่ยมันบางทีมันเหนื่อยกว่าเล่น120นาทีในเมืองไทย
ค่ะ
ในความเข้มข้นด้วย
อืม
ค่ะ
สมาธิที่มันหลุดไม่ได้ในเกมแบบนี้เพราะว่าก็จะเห็นว่าเราก็ต้องยอมรับปีนี้เราพลาดตกรอบด้วยความที่ จุดเดิมก็คือเราพลาดเสียสมาธิในบางช่วงของเกมซึ่งเกมกับเซเรโซโอซาก้าถ้าเราเก็บ3แต้มได้เนี่ย
ทำให้เรามีลุ้น
วันนี้มันก็คงอาจจะเป็นหน้ามือกับหลังมือ
อืม
ค่ะ
หมายว่าถึงแม้จะมี เอฟเอคัพมีลีกคัพซึ่งกำลังฟาดแข้งดวลกับเมืองทองเนี่ยในรอบ8ทีมก็ไม่
ครับ
ค่ะ
หนักเท่า
ก็เขาเรียกว่าอะไรครับก็คงไม่หนักเท่าแต่ว่ายังไงก็ตามผมก็ยอมรับว่าตารางเดือนนี้นะครับเป็นตารางที่หนักค่อนข้างหนัก
คง คือไม่ต้องเดินทางมากครับอืม เออแล้วเป็นเมืองทองด้วยไง
ครับ
คือมีประโยคนึงอยากถามมากมันโหดร้ายเกินไปไหมคะรอบ8ทีมสุดท้ายของ
ครับ
Toyota League Cup นี่กลายเป็นว่าทีมใหญ่มาเจอกันเองก่อนแบบนี้
คือมันก็เป็นเรื่องที่ช่วยไม่ได้นะผมคิดว่ามันก็แน่นอนการเจอเมืองทองคงไม่รู้เมืองทองจะคิดเหมือนผมหรือเปล่าผมคิด
ครับ
ค่ะ
ว่ามันก็คงเจอกันเร็วไปนะสำหรับฟุตบอล
ค่ะ
อืม
เราไม่เคยเจอกับเมืองทองในรอบเร็วขนาดนี้มาก่อนในประวัติศาสตร์
นั่นสิครับอืม
ใช่ค่ะตั้งแต่เจอกันมา
สโมสรนะครับ ไม่เคยเล่นฟุตบอลถ้วยในสนามเมืองทองหรือสนามบุรีรัมย์มาก่อน
ครับ
ค่ะ
นี่คือข้อหนึ่งครับ
ค่ะ
อืม
นี่เป็นครั้งแรกครับ
ค่ะ
ครับ
ก็ดีเราก็ได้วัดกันอีก formation หนึ่งของการวัดผลก็จะได้รู้ว่าการเล่น2เกมบุรีรัมย์กับเมืองทองจะเป็นก็เป็นอีกเกมที่น่าสนใจ
ค่ะ
แต่มันก็เลยเท่ากับว่าโปรแกรมช่วงนี้ค่อนข้างหนัก
หนักครับยอมรับก็เตะทุก3 วันนะครับ
อืม ครับ
เวลาที่มันจะสร้างความเปลี่ยนแปลงมัน
แล้วก็เจอทีมซึ่งไม่ใช่ทีมเล็กๆนะเท่าที่
ใช่ครับมันจะมีช่วงโค้งตอนต้นเดื
ครับ ครับ
ค่ะ
อนกรกฎาคม
ค่ะ
ที่จะเจอ เมืองทอง BC BG BG
ค่ะ มีทั้งเกมถ้วย FA Cup เข้ามาร่วมด้วยนั่นก็คือเจอ
FA คัพด้วย
ใช่
BG
ในต้น
ครับ
แล้วก็เปิดเลข 2
เดือนหน้า
ภายใน 14 วัน 4 แมตช์ก็ค่อนข้างหนักกับทีมระดับท็อป
ค่ะ
ครับ ก็เป็นประเด็นที่เกิดในช่วงนี้แต่จริงๆคงต้องย้อนกลับไปก่อนก่อนจะไปว่าเรื่องของนักเตะใหม่นักเตะที่จะอยู่จะไปนะครับที่ไปแล้วคือเรื่องของโค้ช
ค่ะ คือเป็นกระแสมากแอบรู้สึกผิดเลยจริงๆ
<laughs> เพราะว่า
เพราะว่ามีการได้พูดคุยสัมภาษณ์ก่อนเกมกับคุณเนวินค่ะ
ครับ
หลายคนออกปากแซวเลยว่าเป็นเพราะแนนหรือเปล่าที่ไปกระตุ้นคุณเนวิน
อืม
ถามถึงฟอร์มของคุณ <laughs> ของโค้ชบันโดวิดอะค่ะ จริงๆแล้วข้อเท็จจริงมันคืออะไรคะ ด้วยสัญญาหรือว่ารูปแบบการคุยเขามีระยะเวลาแค่
อืม
3 เดือนจริงๆ แล้วฟอร์มเขาไม่เข้าตาจริงๆ หรือถึงตัดสินใจเปลี่ยนโค้ชทั้งๆที่จริงๆแล้วมันยังไม่ใช่ 3 เดือนเป๊ะใช่ไหมคะ
มันยังไม่ใช่3 เดือนเป๊ะครับแต่ว่าคือเรื่องแรกนี่ก็ต้องบอกก่อนว่า
ค่ะ
การทำงานเราไปด้วยกันไม่ค่อยได้อะ
ค่ะ
อืม
ยอมรับด้วยก็จะเป็นคนใจร้อนอารมณ์ร้อนหรือบางทีเนี่ยค่อนข้างโลเลด้วยอะไรด้วยครับ
ค่ะ
มันเลยทำให้การทำงานร่วมกันมันลำบากไม่ใช่เฉพาะทำงานกับคุณเนวินทำงานกับผมก็ต้องยอมรับว่าลำบากแต่มันมีข้อจำกัดเรื่องที่ว่าโอเคมันเหลือเวลาอีก3
ครับ อืม
เดือน
ค่ะ
อาจจะเหลือสักช่วงหนึ่งเดือนหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
เราก็แล้วมันเป็น option ที่ต่อ
ค่ะ
ระยะยาวครับ
ค่ะ
เราก็อาจจะมองว่าการต่อระยะยาวมันเสี่ยงไปเพราะว่าถ้าเรามองว่าเขาอยู่กับองค์กรเราลำบากเนี่ย
ค่ะ
สุดท้ายวันหนึ่งเราต้องไปไล่เขาออกเราต้องเสียค่าชดเชยอันนี้ในแง่สโมสร
อืม
ครับ
อยากให้แฟนบอลเข้าใจด้วยว่าเขาจะมองว่าทำไมชนะ4แมตช์รวดปลดโค้ช
ค่ะ
อืม
คุณสติดีหรือเปล่าอะไรคือ
อืมนั่นสิ
เราในแง่คนจ่ายเงินในแง่สโมสรเนี่ยมันก็ต้องมีมุมมองอีกมุมนึงแล้ว
คือชั่งน้ำหนักแล้ว
อืม
แล้วก็หรือเราจะเดินไปบอกเขาว่า เอ้คุณบันโดวิชผมยังไม่แน่ใจคุณผมขอต่อ probation
ค่ะ
อืม
แล้วถ้าเขาไม่เอาล่ะครับ
อืม
เราก็จะสูญญากาศเลยเราก็จะไม่มีโค้ช
อืม ครับ
ค่ะ
เราคงไม่สามารถอยู่ภายใต้ความแตกแยกได้
ค่ะ
นะครับเราก็ต้องคิดวิธีการแก้ไขซึ่งมันน่าจะ
อืม
ดีที่สุดสำหรับสโมสรเพื่อมีความต่อเนื่องมากที่สุดและมีความเสี่ยงน้อยที่สุดผมย้ำอันนี้ประเด็นที่สำคัญที่สุดคือ
ค่ะ
ความเสี่ยงน้อยที่สุด
ค่ะ
เพื่อให้สโมสรเดินไปได้อย่างต่อเนื่อง
แสดงว่าวันที่ปลดอันนั้นคือได้รับคำตอบรับจากทางด้านของโค้ชอ
คนใหม่
เล็กซานเดอร์กามาแล้วใช่ไหมคะ
ครับ
คือต้องรอให้ชัวร์ก่อน
คือต้องมีคนนะเพราะว่าผมไม่อยากให้บุรีรัมย์อยู่โดยสภาพสุญญากาศที่คงเป็นไปไม่ได้ครับ
มันโหดร้ายไปไหมคะสำหรับ
นะคือวัน คือจังหวะเวลาวันนั้นด้วยหรือเปล่าคือบางคนรู้สึกว่าเป็นวันที่ชนะตั้ง 3-0ใช่ไหมถ้า
สถานการณ์แบบนี้ ใช่ค่ะ ค่ะ
คือมันก็เป็นสิ่งที่คนทำเนี่ยมันต้องคิดไว้ก่อนอยู่แล้วล่ะ
จำไม่ผิด <laughs> คน ครับ
ค่ะ
ถูกไหมครับว่าถ้าเกิดวันนี้ชนะชัยนาทขึ้นมาเป็นชนะรู้สึกตอนนั้นแมตช์ที่4
ครับ
ค่ะ
ติดต่อกันนะครับผม
อืม
ใช่ค่ะ
ในลีกฉุดทีมขึ้นมาจากอันดับ12
ค่ะ
ขึ้นมาอยู่อันดับตอนนั้น5หรือเปล่ารู้สึกประมาณนั้นนะครับมันก็อาจจะโหดร้ายไปแต่ว่า
ประมาณนั้นครับครับ
มันก็คือ ต้องเลือกครับ
ค่ะ
ทุกอย่างเลือกการเลือกมันก็มีค่าเสียโอกาสในการเลือก
ค่ะ
อืม
ซึ่งยอมรับว่ามันมีความเสี่ยง
ค่ะ
ผมรับรู้ตรงข้อนี้ซึ่งแฟนบอลก็อาจจะมองในมุมเดียวกันแต่ว่าอันไหนที่เราต้องเลือกและมีความเสี่ยงน้อยที่สุดซึ่งเรารู้ feedback ครับมันคือสิ่งที่มันคาดได้อยู่แล้วถ้าให้ลองสมมติสถานการณ์อะไรขึ้นมาแต่ว่าก็
ค่ะ
ก็ต้องเลือกทำสักอย่างหนึ่งเพื่อสิ่งที่มันดีที่สุดสำหรับสโมสร
แล้วข้อดีของกาม่าที่คิดว่าน่าจะมาตอบโจทย์กับบุรีรัมย์ได้ล่ะคะ
คือหนึ่งเนี่ยโจทย์ข้อแรกในการหาโค้ชคนใหม่เนี่ยเราต้องการคนที่มีประสบการณ์ใน
อืม
ค่ะ
ฟุตบอลระดับเอเชีย
ค่ะ
อืม
นะครับผมเข้าใจเพราะว่า มุมมองของเราเนี่ยกับฟุตบอลเอเชียมันแตกต่างคือต้องยอมรับว่าการทำฟุตบอลยุโรปมาเนี่ยมันคือ
ครับ
11 ตัวที่มีคุณภาพ
อืม
เล่นอยู่ในทีมเดียวกัน
ครับ
ค่ะ
ฟุตบอลเอเชียเนี่ยมันมีตัวต่างชาติอยู่ 4 ตัว
อืมมันมีความแตก
ค่ะ
กับผู้เล่นที่ต้องยอมรับว่าอาจจะมีคุณภาพด้อยลงกว่านิด
ต่าง
ค่ะ
นึง
อืมอืม
ทำยังไงในการเหมือนเป็นครอบครัวครับ
ค่ะ
อาจจะมีหมูดีแต่ผักไม่ดีหรืออะไรเงี้ยอาจจะต้อง
ครับ
ต้องผสมให้เข้ากัน
mix กันให้มันลงตัวหรือว่าเข้าใจในวัฒนธรรมด้วย
อืม
ค่ะ
ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่า mentality ของนักเตะไทยเนี่ยกับนักเตะต่างชาติมันค่อนข้างต่างกัน
ครับ
ค่ะ
อาจจะมีความต้องการในการดูแลเหมือนเด็กไทยกับเด็กต่างประเทศอาจจะมี
อืม ค่ะ
การดูแลที่มันต้องแตกต่างกันก็อยากให้มีคนที่เข้าใจทางเรื่องนี้เข้ามาแล้วก็ฟุตบอลสไตล์ที่เราต้องการด้วยนั่นคือโจทย์เลยครับ
ค่ะ ซึ่งกาม่าก็น่าจะมาช่วยในเรื่องที่บุรีรัมย์กำลังต้องการตรงนี้ได้ดีที่สุด
คือก็ต้องบอกตรงๆว่าการเลือกโค้ชมันยากนะครับ
ค่ะ
อืม
อาจจะยากกว่า เพราะว่านักฟุตบอลเนี่ยอาจจะได้ดูวิดีโอได้ดู
ค่ะ
full match โค้ชเราเขาไม่มีวิดีโอในห้องแต่งตัวให้เราดูนะครับ
ครับ
ค่ะ
เราไม่รู้ว่าคนนี้มี motivate ผู้เล่นเก่ง
อืม
แนวความคิดยังไงบริหารคนยังไง
ไหม มันก็เหมือนการสัมภาษณ์พนักงานบริษัทครับ
ค่ะ
ก็โอเคตอนสัมภาษณ์ก็อาจจะดูดีแต่ว่าก็เราก็เลยพยายามจะเป็นช่วง ทำให้มี probation หรือช่วงทดลองงานขึ้นมาเพราะว่า
ค่ะ
อืม
เราก็ไม่อยากจะเสี่ยงแล้วก็อยากจะได้คนที่มันใช่จริงๆเพราะว่าก็ไม่อยากจะสูญเสียเงินเปล่าในด้าน บริษัทธุรกิจไปกับการชดเชยแล้วก็ไล่คนออก
งั้นถ้าจะถามว่าการ ตกลงกับกาม่าก็คล้ายๆว่าต้องมีการทดลองงานเช่นเดียวกัน
ครับก็ถึงสิ้นฤดูกาลครับเป็นสัญญาสิ้นฤดูกาล
ก็พยายามจะนับจนถึงฤดูกาลว่ามันยังไม่หมดฤดูกาล
ก็พยายามจะก็
<laughs> หมายความว่ามันอาจจะ
น่าจะเป็นคน
ถึงสิ้น
ยังเปลี่ยน
สุดท้าย
ฤดูกาล
ได้อีกหรือเปล่า
ใช่ไหมคะ
ปีแรกบุรีรัมย์ก็เปลี่ยนโค้ชไป4คนนะครับ
ค่ะ
ปีนี้ก็นี่เป็นคนที่3ครับ
<laughs> ว่านี่มัน
ก็อยากจะพอแล้วครับแล้วของไอ้เราก็เหนื่อยใจครับในการเปลี่ยน
ค่ะ
ครับ
โค้ชไม่ได้อยากจะเปลี่ยนโค้ชคุณเนวินไม่อยากจะเปลี่ยนโค้ชเพราะว่าแน่นอนทุกคนรู้ว่าในเรื่องฟุตบอลในตรรกะทั่วไปมันมีผลกระทบต่อความต่อเนื่องก็ หวังว่ากาม่าจะเป็นคำตอบที่ใช่เราก็มั่นใจว่าเขาจะเป็นคำตอบที่ใช่ครับ
มีการตั้งเกณฑ์ว่าต้องทำให้ได้เท่าไหร่เท่าไหร่หรือบางคน
คือบุรีรัมย์ไม่มีเกณฑ์อยู่แล้วมั้งครับคนที่เข้ามาบุรีรัมย์ก็คงต้องรู้อยู่แล้วว่าต้องเป็นแชมป์เท่านั้นนะครับมันก็ไม่มีเกณฑ์
ไม่มีอืม ครับ อืม
ไอเกมนี่แหละค่ะน่ากลัว
อื่นครับ
อาจ
ที่สุดเลย
ครับ
<laughs> รู้สึกจะหนักกว่าตัวแต้มนะ
คือเลยอยากถามว่ามีแอบถามเขาหลังไมค์ไหมคะว่าเขากดดันไหมกับด้วยสัญญาการทดลองงานก็ตามแต่หรือแม้กระทั่งในเรื่องของเป้าหมายนั่นคือแชมป์ทุกถ้วยแบบนี้ค่ะ
ครับ
คุณเนวินเขาไม่ได้ถามอะไรโค้ชนอกจากคำถามนี้เลยนะครับ ว่ารู้หรือเปล่าว่าเข้ามาทำบุรีรัมย์ความคาดหวังคืออะไร
นี่คือประโยคที่ถาม
แค่ถามคำถามเดียวที่เหลือคำถามไอ้เรื่องปลีกย่อยผมคนถามแต่แค่ถามคำถามเดียวคือคำถามเนี่ยครับว่า
ค่ะ ค่ะ
กดดันไหมเขาบอกเขารู้แล้วครับว่าการเข้ามาทำทีมระดับนี้แล้วก็ความคาดหวังระดับนี้เงินลงทุนขนาดนี้มันหวังเป็นอย่างอื่นไม่ได้ครับ
ค่ะ
ก็คงต้องดูกันเพราะว่ายังอยู่ในเส้นทางของทั้ง3รายการ
ค่ะ
ที่เป็นแชมป์เก่าอยู่ด้วยนะครับแต่เดี๋ยวคงต้องมาพูดคุยต่อเพราะว่านอกจากเรื่องของโค้ชแล้วยังมีเรื่องของนักเตะทั้งที่จะไปจะมาเป็นข่าวกันอยู่พอสมควร
ค่ะ ก็ให้ได้สงสัยกัน
<laughs> ครับผม
เล็กน้อยเดี๋ยวได้ทราบกันแน่นอนค่ะเดี๋ยวกลับมาพบกันในล้วงลึกบอลไทยช่วงที่2สักครู่เดียวค่ะ
ดีที่สุดไม่มีที่สิ้นสุด Singha Corporation Manchester United.
สนับสนุนโดย
Revs your heart, Yamaha.
บุรีรัมย์ยูไนเต็ด แกรนด์สปอร์ต สนุกกับเกมอย่างมีสปิริต มีแกรนด์สปอร์ต บริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นจำกัด คิดถึงสถิติฟุตบอลลีกไทย คิดถึงเราโปรโซน
กลับมาในช่วงที่ 2 ของล้วงลึกบอลไทยนะครับ วันนี้อยู่กับคุณทัดเทพนะครับ ผู้จัดการของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ ซึ่งก็คุยเรื่องของโค้ชคนใหม่อเล็กซานเดอร์กามาไปเรียบร้อย นักเตะจริงๆ คุณทัดเทพมาคราวที่แล้วจะมาพูดว่ามา พูดถึงนักเตะใหม่หลายคน
ค่ะ
อาจจะทำให้ตัวต่างชาติหลายคนเล่นดีขึ้นนะ
เหมือนเป็นการกระตุ้น
<laughs>
ปาตินโยคาเมโลกอนซาเลสพวกนี้เป็นไงในมุมของ
ไกล
ก็ถือว่ากลับมาแล้วนะปารินโยตอนนี้นำดาวซัลโวสูงสุดของไทย
อืม
ๆใช่ค่ะ
พรีเมียร์ลีกถ้าผมดูไม่ผิดนะครับ
ใช่ใช่ ครับ
ก็ถือว่า ทำได้ดี
อืม
นะครับแน่นอนสำหรับ ผมว่าโควต้าเอเชียในประเทศไทยเขาดีที่สุดนะครับในบรรดากองหน้าน่าจะดีที่สุดในอาเซียนด้วยซ้ำไปปารินโย
ครับครับ อืม
ส่วนคาเมโลก็ยังรักษาคุณภาพได้ครับก็ถือว่าเป็นเรื่องน่าดีใจโรเชล่าผมว่าก็ดีขึ้นเรื่อยๆทุกคนค่อนข้างทำได้ดีในช่วงนี้
อืม ครับ แต่ก็มีบางคนที่จริงๆก็ถือว่าเป็นนักเตะที่เล่นเล่นได้เด่นพอสมควร แฟนก็ยอมรับแต่ก็มีข่าวเรื่องย้าย
ใช่ค่ะเป็นผู้เล่นคนสำคัญด้วย
ครับ
แล้วก็ถือว่าเป็นความน่ายินดีในอีกมุมหนึ่งของคนเจ้าตัวด้วยนะคะนั่นคือไคฮิราโนะเสียดายไหมคะ
ใช่ ของเจ้าตัว อืม
ในการที่ต้องปล่อยตัวเขาไป
ก็เสียดายแน่ๆครับใครก็เป็นผู้เล่นสำคัญนะฤดูกาลนี้สอดแทรกขึ้นมาเป็นตัวจริงได้ด้วยซ้ำไปต้องพูด
ครับ ใช่ใช่
ค่ะ
อย่างนั้นนะทำได้ดีทั้งในระดับประเทศและระดับแชมเปี้ยนส์ลีก
ครับ
แต่ว่าก็มันมาถึงจุดที่ต้องตัดสินใจครับหนึ่งคือปีหน้าก็เพื่อนต่างชาติก็ลดลง
ค่ะ
สองก็แน่นอนสำหรับฟันสำหรับเขาการได้ไปเล่นทีมอย่างเซเรโซโอซาก้าผมคิดว่า คือผมต้องการให้แฟนอธิบายให้แฟนฟังเหมือนเคสออสมาว่า
ค่ะ
อืม
ผมก็พูดตรงๆว่าถ้าเป็นคุณก็คงอยากไปนะครับ
อืม
เราก็ส่งเสริมเขา
ครับ
มันก็เป็นเรื่องที่ดีแล้วก็มันก็เป็นการสร้าง พอร์ตโปรไฟล์ให้กับ บุรีรัมย์ด้วยว่าเราสามารถทำในเรื่องที่ไม่เคยมีใครทำได้ในประเทศไทยมาก่อน
เหมือนในยุคของโอชิมปงก็เช่นเดียวกัน
ครับ ก็อาเชมโปไปอันเดอร์เลชเราขาย ออสมาไปโซลเราขายเขาไปเจลีก
อืม ครับ
ค่ะ
เนี่ยซึ่งเมืองไทย ซื้อนักเตะเจลีก เด็กๆยังซื้อไม่ได้เลยครับก็มีแต่พวกที่อายุมากมา
ค่ะ
อืมอืม
นี่เราขายนักเตะไปเจลีกเขาต้องเสียเงินให้ทีมไทยผมว่ามันเป็นเรื่องที่น่าดีใจแล้วก็ถือว่ามาตรฐานฟุตบอลไทยมันไปถึงไหนแล้วนี่คือข้อหนึ่งด้วยที่สามารถไปถึงระดับที่ทีมเจลีกอยากได้ตัวในไทยลีกซึ่งก็เป็นเรื่องน่าภูมิใจครับ
อืม
นั่นคือหนึ่งคนที่เสียไปค่ะแต่ก็จะมีโควต้าต่างๆที่เข้ามาเสริมในช่วงของเลข2อันนี้ขออนุญาตไล่ทีละตัวเลยเผื่อแฟนๆคนไหนพลาดไป
ครับ
ครับ
อย่างคนแรกที่เข้ามาเลยนั่นคืออันเดรสตูเนสเอ๊ะน่าจะเป็นคิมยองบัมก่อนใช่ไหมคะที่เข้ามาเป็นคนแรก
ที่จริงเซ็นสัญญาจบคนแรกเลยคือทูเนสนะครับ
ครับ
อ้าวเหรอคะ
ทูเนสนี่ค่อนข้างจะเรื่องจะจบไปนานละก็
ค่ะ
อืม
เราติดต่อเราก็ มองเขามาพอสมควรนะเพราะว่าก็ถือว่าเป็นกองหลังโปรไฟล์ระดับท็อป
ครับ
ค่ะ
ครับก็เป็นผู้เล่นตัวจริงทีมชาติเวเนซุเอลาเล่นลาลิก้าเป็นร้อยนัดอายุยังไม่มากแล้ว
ค่ะ
ครับ
ก็ ทั้งทัศนคติทั้งวิธีการเล่นบอลเนี่ยก็เป็นสไตล์ที่เราค่อนข้างพอใจ
ใช่
ค่ะ
ก็ค่อนข้าง เป็นเรื่องที่เราพยายามพอสมควรในการที่จะได้เข้ามาครับ
เป็นชื่อที่คุณจ้ำพูดถึงตั้งแต่คราวที่แล้วที่เรามาคุยกันด้วย
ค่ะ
นะครับว่าน่าจะได้คนนี้มาก็มาจริงๆนะครับ
อันนี้คือจะมาแทนที่โรเชล่าเลยหรือเปล่าคะ
ไม่ครับก็คงอยู่ด้วยกันนะครับโรเชล่ายังอยู่ครับโรเชล่าถือว่าทำได้ดีแต่ว่า
ยังอยู่
เริ่มปรับได้แล้วใช่ไหมคะ
ก็ต้องยอมรับว่า การเล่นทุกอาทิตย์อาทิตย์ละ3แมตช์เนี่ยมัน
อืม
ค่ะ
ก็คงต้องโรเชล่าคนเดียวคงแบกรับไม่ไหว
ค่ะ
แล้วก็ทำให้เรามีหลากหลายด้วยก็ตูเนสเขาก็มีจุดเด่นเรื่องลูกโด่ง
ค่ะ
โรเชล่าก็เล่นฟุตบอลด้วยมันสมองมันก็สามารถทดแทนกันได้
ครับ คนหนึ่งที่น้องแนนพูดถึงก็คือคิมยองบัม
คิมยองบัม
คือก็อาจจะผิดสเปคบุรีรัมย์ไปบ้างซึ่งเป็นผู้เล่นสูงอายุนะครับ
ค่ะ
อายุ30นะครับแต่ก็ต้องยอมรับว่าประสบการณ์เนี่ย
อืม
ค่ะ
เราอยากได้ กองกลางที่มีประสบการณ์เพราะว่าเราพบข้อด้อยพอสมควรในการเล่นในระดับแชมเปี้ยนส์ลีก
ค่ะ
คิมยองบัมเนี่ยก็ถ้าพูดได้ว่าเป็นการซื้อเพื่อเตรียมทีมในการเล่นปีหน้าในระดับแชมเปี้ยนส์ลีกเราต้องการคนที่จะเป็นเหมือน conductor ครับควบคุม
ค่ะ
อืม
จังหวะแล้วก็คอยสร้างสรรค์เกมรุกให้กับทีมซึ่งผมว่าทั้งเรื่องการความสามารถในลูกตั้งเตะความสามารถในเรื่องการสร้างสรรค์เกมเนี่ยถือว่าระดับท็อปเพราะว่าเขาเล่นทีมชาติเกาหลีมาแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ผ่านการเล่นเคลีกสโมสรใหญ่ๆมามากมาย
ครับ
ผมคิดว่าก็ถือว่าเป็น คนที่น่าสนใจ
ค่ะ
คนคือนักเตะ ระดับ ซีเร่ของบราซิลใช่ไหมฮะ
ครับ
นี่คือตัวล่าสุดที่เข้ามา
ลูซิโอมารันโย
คือสำหรับแฟนบอลนะครับอาจจะไม่ใช่ชื่อที่คาดหวังนะผมพูด
ครับ
ค่ะ
อืม
อย่างนี้ดีกว่า
ใช่ใช่
ไม่ใช่ซูเปอร์สตาร์อะไรครับแต่ว่าก็
ครับ
คืออยากให้มองอีกมุมหนึ่งด้วยครับว่าการซื้อผู้เล่นในระดับเอเชียมันมองแตกต่างบางทีเราผู้เล่นจากยุโรปมา
อืม
ค่ะ
นั่นสิ
กลับไม่เปรี้ยงป้าง
ครับ
คุณดูทีมอย่างกวางโจวเอเวอร์แกรนหรือไปดูผู้เล่นในเจลีก
อืม ครับ
กองหน้าที่เล่นเจลีกทั้งหลายตัวรุกทั้งหลายก็เป็นบราซิลสไตล์อย่างเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะ
มันต้องมีเหตุผลครับแต่ก็อาจจะเป็นเรื่องที่อาจจะพูดลำบากที่จะพูดไม่ได้หรืออะไรแต่ว่าคือมันก็มียุทธศาสตร์ของเราในการทำแล้วผมบอกเลยว่าผู้เล่นมาเฮาเนี่ยไม่ใช่ผู้เล่นราคาถูกๆแน่ๆครับ
ค่ะ
ผมก็คิดว่าเขาเป็นผู้เล่นที่สูงที่สุดคนหนึ่งของประเทศไทยแล้วก็
ค่ะ
ถือว่าเป็นเกรดที่ค่อนข้าง top มากนะเพราะว่าเมือง
ค่ะ
อืม
ไทยไม่เคยมีผู้เล่นจาก CA มาเล่น ก็อยากให้ติดตามอาจจะ ผิดความคาดหวังในเรื่องแบรนด์เนม
ค่ะ
ใช่ใช่
แต่เรื่องความสามารถผมว่าไม่เป็นรองครับ
ว่าตอนนี้มันมีข่าวเรื่องของนักเตะที่คนไทยอาจจะคุ้นกว่า
ค่ะ
แอนทอนเฟอร์ดินานด์เป็นข่าวออกมามานูเอลฟรีดริช
เข้ามาเยอะแยะมากมายค่ะ
เจมส์แม็กฟาเดนอะไรก็ตาม ไม่ทราบว่ามันเป็นเพราะ เจซิมสันหรือเปล่าว่า
ไม่หรอกครับคือเจเนี่ยก็ไม่ได้สร้าง
ครับ
impression ที่มันไม่ดีกับฟุตบอลนะก็คือว่าอาจจะยังปรับตัวไม่ได้ต้องใช้เวลาปรับตัวหรืออะไรก็ตามแต่ว่าคือเราก็มองครับแล้วก็มีผู้เล่นระดับ
อืมครับ ครับ
big name แน่นอนเรา สมมติว่าอะไรเรามี budget สูงที่สุดในประเทศในการซื้อตัวผู้เล่นผมคิดว่า
ค่ะ
ครับ
เรามั่นใจเรื่องนั้นนะ
ครับ
ค่ะ
ก็แต่ว่าเรามองในเรื่องในสนามมากกว่าผมคิดว่า เราต้องการทำผลงานแบบแชมเปี้ยนส์ลีก
ค่ะ
เราต้องการเพื่อนที่มาแล้วสามารถปรับตัวได้เราต้องการเพื่อนที่เล่นเข้าสไตล์กับทีมเราและอยู่ใน
อืม
แบบแผนของบุรีรัมย์ระเบียบวินัยหรือต่างๆด้วยในการควบคุมฉะนั้นเนี่ย การตลาดมันไม่ใช่ priority ของบุรีรัมย์ครับมันก็ต้องไปมองเรื่องอื่นด้วย
ครับ
ถ้างั้นประโยคแบบนี้ต้องถามเลยเพราะว่าใครหลายคนที่เป็นแฟนของเจซิมสันแต่ด้วยผลงานในสนามเหมือนยังไม่ตอบโจทย์ให้กับสโมสรสักเท่าไหร่พิจารณายังไงคะสำหรับข้อตรงนี้
ก็แน่นอนครับก็เห็นเหมือนกับแฟนทุกคนว่าผลงานยังไม่ได้เป็นที่น่าพึงพอใจ
อืม
ค่ะ
นะครับผมแต่ว่าเราก็ยังจะให้โอกาสผมคิดว่าเราก็มีเกม
ค่ะ
เยอะครับคงเป็นไปไม่ได้ที่มาริโยที่คาเมโลปารินโยจะลงไปเล่นทุกเกม
ค่ะ
นะครับผมยังไงก็ต้องสลับกันเล่นอยู่แล้วเรามีอดิศักดิ์ไกรษรซึ่งฟอร์มกำลัง
อ่า
สด
ดีมาก
ใช่เล่น
มากในช่วงนี้
ค่ะ
ดีด้วย
ผมคิดว่าก็เป็นจุดได้เปรียบของบุรีรัมย์ที่มีผู้เล่นระดับคุณภาพให้เลือกหลายคน ครับ
ครับก็กำลังจะเอ่ยว่ากำลังจะตอบไปว่านอกจากนักเตะต่างชาติก็ต้องพูดถึงนักเตะไทยคุณจ้างก็ให้สัมภาษณ์คราวที่แล้วที่มาคุยกับเราว่าก็เล็งนักเตะไทยด้วย
ค่ะ
ครับ
มันมีเข้าออกมากน้อยแค่ไหน
ก็ออกก็คงไม่มีนะครับก็อาจจะมีไปยืมไปสุรินทร์บ้างเลยครับก็
อาจจะยืมไปเล่นสุรินทร์ครับ
มีทางกิติพงษ์ปลื้มใจที่เราปล่อยไปสุรินทร์
ค่ะ
หมายถึงในช่วงปิดเลกในช่วง
นะครับผม ครับ
เปิดตลาดรอบสองครับผม
ช่วงเปิดตลาดนะครับก็มีออกัสนะครับ
ครับ
ค่ะ
ที่เราปล่อยไปยืมคืออยากให้ไปหาประสบการณ์นะครับผม
ค่ะ
ครับ
ส่วนเข้ามาก็จะมีนิติพงษ์เสรานนท์ที่เราซื้อมาจากสระบุรีกอล์ฟสระบุรี
ค่ะ
ครับ
เป็นดาวรุ่งที่ผมตามมาสักช่วงแล้วก็
ค่ะ
อืม
ค่อนข้างน่าสนใจผมคิดว่าหลายๆคนก็ต้องเซอร์ไพรส์กับฝีเท้าของเด็กคนนี้นะครับผม
ค่ะ
แล้วก็ ซื้อยาครับก็ไม่รู้จะซื้อใครแล้วก็พยายามจะติดต่อครับ
นักเตะไทยหายาก
ก็ด้วยหลายๆอย่างปัจจัยหลายๆอย่างด้วยมันทำให้เรา ก็เลยดันผู้เล่นดาวรุ่ง2 คนขึ้นมาซ
อืม
ค่ะ
ึ่งเป็นผลผลิตเราภาคภูมิใจมากนะ
ค่ะ
ครับ
2 คนนี้
ทั้งชาววัดแล้วก็ณัฐวุฒิ
ชาววาวีและนักสมบัติ
นี่คือมาจาก
เยาวชน19 ปี
Academy ของสโมสร
ทีมชาติไทยครับผมเป็นผลผลิตเป็นเด็กที่เราส่งไปเลสเตอร์มานะครับผม
ค่ะ
ก็อยากให้ดูเด็ก2คนนี้ซึ่งผมมองว่าเขาพร้อมสำหรับการขึ้นไปแล้วเราก็ไม่ต้องไปหาที่อื่นไหนไกลเมื่อเรามีของดีที่ตัวครับผม
ค่ะ
อืมอันนี้การ เจรจาผมไม่ลงในรายละเอียดของเหตุการณ์ที่มันเกิดแล้วกันก็ว่าเวลาเราไปติดต่อนักเตะมันก็มักจะมีข่าว
ครับ อ่า
กระทบกระทั่งกันอยู่กับ
ครับ
ระหว่างสโมสรเดิมสโมสรใหม่
ค่ะ
ครับ
คุณจ้างมองเรื่องนี้ไงครับเวลาเอางี้พูดในภาพรวมๆแล้วกัน
ก็ คือกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะครับคืออย่างแรกเลยผม
ครับครับ
ทำงานฟุตบอลมา3 ปีผมไม่เคยมีปัญหาใครเลยนะ
ครับ
ค่ะ
ไม่เคยแล้วก็ไม่อยากจะมีด้วยเพราะว่าเรามีความรู้สึกว่า มันต้องอยู่ด้วยกันอีกนาน
ครับ
ค่ะ
นักเตะเนี่ยเขาเล่นกับคุณบางที3 ปี5 ปีเขาก็ไปละ
ค่ะ
เขาอาจจะย้ายไปสโมสรอื่นเขาอาจจะไปอย่างอื่นแต่ว่าคนทำฟุตบอลเราก็ต้องอยู่ด้วยกันอีกเป็น10 ปี
อืม ครับ ครับ
ค่ะ
ฟุตบอลมันก็มีกฎกติกาของมันครับ
ค่ะ
เราก็ทำตามกฎกติกานะครับผมก็ ให้ความเคารพทุกคนที่อยู่ในวงการเดียวกันแล้วก็ผมก็ อยากจะไม่อยากจะเป็นศัตรูกับใครไม่อยากอะไรครับ
อืม
อะไรที่มีตามกฎกติกาผมก็เดินตามนั้นนะครับแล้วก็
ก็คือทุกอย่างทำตามระเบียบแบบแผนทั้งหมด
อยากทำตามระเบียบแบบแผนครับก็คือถ้า เราแข่งกันเราก็แข่งในเกมเราแข่งกันในกติกาอะไรอย่าง
ค่ะ
ครับ
เงี้ยครับ
คนหนึ่งขออนุญาตถามแล้วกันถามแทนแฟนๆเพราะว่าหลายคนยกให้นั่นเป็นแม่ยกชาริล ชัปปุยค่ะอันนี้คือยังจะต่อสัญญาไหมคะเหมือนกับว่าปีนี้สัญญาเขากำลังจะหมดลง
ครับ
ก็พิจารณาอยู่ก็ต้องยอมต้องพูดอย่างนี้ว่าพิจารณาอยู่ว่า
ค่ะ
จะต่อสัญญาดีไหมก็ต้องดูจากคนก็ต้องยอมรับว่าตั้งแต่หายจากการบาดเจ็บมาอาจจะยังทำได้ไม่ดีพอสมควรนะครับผม
ค่ะ
แต่ก็ยังอยากจะให้เวลาเขาในฐานะที่แน่นอนชาริล ชปุยวันที่มาถึงประเทศไทย ผมบอกว่าเด็กคนนี้มีพรสวรรค์เหลือเฟือ
โอ้โห ค่ะ
อืม
แต่ สำหรับนักเตะหลายคนที่ผ่านอาการบาดเจ็บระดับนั้นมาได้นะครับ
ค่ะ
ก็อาจจะต้องให้เวลาหน่อยในการนี้ซึ่งชาริล ชปุยเขาก็ยังอยากจะพิสูจน์ตัวเองกับบุรีรัมย์ ครับ
ก็ต้องรอดูกันต่อไป
ครับท้ายคือในภาพรวมนะครับผลงานดีขึ้นถึงตรงนี้ได้โค้ชใหม่ได้นักเตะเข้ามา ตอนนี้เป้าหมายของบุรีรัมย์มั่นใจได้ยังขึ้นมาจ่อทีมซึ่งก็เหมือนจะสะดุดไปบ้างเมืองทอง BC ตอนนี้
เดี๋ยวถามว่าคุย <laughs> เป้าหมายก็เหมือนเดิมนะครับ
<laughs>
ก็ยังต้องลุ้นอยู่เหมือนเดิมนะ
เป้าหมายทีมนี้คือแชมป์เท่านั้น
ครับก็ไม่ได้พูดถึงเรื่องอื่นอยู่แล้วมันก็
ครับ
ค่ะ
คือแชมป์ไทยลีกคืออันดับหนึ่ง
อืม
ค่ะ
ครับ
อันนี้ ต้องทำให้ได้ครับอันนี้คือ ยังไงก็ตามเราต้องทำจนถึงนัดสุดท้ายผมคิดว่าแน่นอนปีนี้ไทยลีกถึงจะมีนัดเยอะถึงจะมีคะแนนให้ลุ้นเยอะแต่ผมคิดว่า
อืม
มันจะต้องลุ้นกันถึงนัดท้ายๆเพราะปีนี้ก็ต้องยอมรับว่า
ค่ะ
BC เทโรมาดีเมืองทองก็มีประสิทธิภาพเพราะทั้ง3ทีมก็ยังถือว่า
ค่ะ
มีผู้เล่นที่มีคุณภาพอยู่เยอะนะครับฟุตบอลถ้วยแน่นอน
ค่ะ
ไม่มีใครอยากพลาดการรักษาแชมป์ก็ต้องทำให้
ค่ะ
อืม
ได้แต่ว่า ปีนี้มันยากกว่าทุกปีผมก็ยอมรับตามตรงเพราะว่าด้วยตารางด้วยทีมที่มันเพิ่มเกมลีกที่มันเพิ่มมาเนี่ยมันก็ทำให้เราต้องมีการบริหารจัดการที่ดีพอสมควรเพื่อจะได้ทุกอย่างครับ
ครับ
ค่ะ
ก็ไม่แน่ฮะอาจจะมีโอกาสได้กลับมาคุยกันอีก
แต่สิ่งหนึ่งอยากให้คุณจ้ำทิ้งท้ายเอาไว้
<laughs> ถ้ามีประเด็นต่อไป ครับ
ครับ
ปีนี้ของสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเหมือนกับเป็นปีที่ค่อนข้างดราม่าค่ะผ่านมาแม้กระทั่งแฟนบอลบางคนอยากจะเลิกเชียร์เลยด้วยซ้ำไปแต่ณวันนี้หนทางเริ่มสดใสแล้วก็กลับมาสว่างเหมือนเดิมอยากจะบอกอะไรกับพวกเขาบ้างคะ
ก็ ก็ขอบคุณนะครับอย่างแรกครับแฟนๆที่ยืนเคียงข้างกันมาตลอดนะครับก็มีท้อบ้างก็เข้าใจครับคนทำงานก็ยังมีท้อเลยครับ
อืม
พอเจออะไร
ค่ะ
ครับ
เยอะๆหรืออะไรก็ตามแต่ว่ามันก็ต้อง เขาเรียกว่าอะไรมันก็เป็นโอกาสที่ให้ลุกสู้ครับมันก็ทำให้เกิดมุมมองใหม่ๆว่าเราจะสามารถทำอะไรใหม่ๆได้บางทีมันก็เป็นโอกาสให้เราปรับปรุงเพื่อสิ่งที่ดีกว่าฉะนั้นก็อย่าท้อกันครับ
ค่ะ
มันก็มีวันที่ไม่ดีและวันที่ดีก็อยากให้สู้ด้วยกัน
ฮะ
ค่ะ
ฝากไปถึงแฟนๆของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดด้วยกันแล้วกันแต่วันนี้ขอบคุณคุณทัดเทพพิทักษ์พูลสินนะครับที่ให้เกียรติกับรายการอีกครั้งครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ และสุดท้ายนะคะ รายการต้องขอขอบพระคุณค่ะแกรนด์สปอร์ตสนุกกับเกมอย่างมีสปิริตมีแกรนด์สปอร์ตขอบคุณรถจักรยานยนต์ยามาฮ่าบริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นจำกัด และก็โปรโซนค่ะ วันนี้เวลาของรายการล้วงลึกบอลไทยนั้นหมดลงแล้วนะคะ และสามารถพบรายการดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในครั้งต่อไป วันนี้เราทั้ง 3 คนต้องลาคุณผู้ชมไปแล้วละค่ะ สวัสดีค่ะ